ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องได้แต่ท่อนฮุกอะ มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่งเอาหัวใจเราเล่นพองใหญ่ เอาหัวใจอยากมองดู มาเติมรักจนอิ่มจนล้งใจป่อง รักจนห่วงจนหัวใจป่องว่องลอย ไปกับความสุขล้นปี แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ River Camp เก้าสิบ ฮะ มาดูบรรยากาศที่นี่โดยรอบกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
มาฮะ พาตะลอนวันนี้ลุงแบดกับจารุ ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านอาหาร River Camp เก้าสิบ Restaurant and Garden ร้านนี้เป็นร้านอาหารแบบ two step ฮะ หรือสองคอนเซปต์นั่นเอง เซปแรกคือร้านอาหารกลางวันฮะ จะเปิดให้บริการเป็นร้านขนมจีน และส่วนเซปสองนั้น ก็คือนี่เลยฮะ นี่คือช่วงเซปสองของทางร้าน River Camp ฮะ จะเป็นร้านอาหารแบบ outdoor เป็นแนว chill out และแถมด้วยกลิ่นอายของความเป็นแคมปิ้ง มีวงดนตรีสดซึ่งร้องเพลงเพราะมากๆ จริง มีสองช่วงฮะ จะมีช่วงหัวค่ำกับรอบดึกเพราะจริงๆ อันนี้ลุงแบด confirm ให้เลย ส่วนบรรยากาศก็ดีมากๆฮะ เหมาะกับการพบปะสังสรรค์ สาย Family ที่ชอบพาครอบครัวมาทานข้าวนอกบ้านนะฮะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดฮะ และยิ่งมีเจ้าพวกตัวเล็กๆนะ ได้วิ่งกันจ้าละหวั่นแน่ฮะ เพราะทางร้านมีพื้นที่ที่กว้างมาก มาก และมาก อาหารอร่อย กินคู่กับน้ำเก๊กฮวยนี่ลื่นคอเลยล่ะ ลองมาฮะ จัดว่าเป็นร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านเลยฮะ และตอนนี้ลุงแบดก็เหนื่อยละ ขอตัวไปดื่มน้ำเก๊กฮวยก่อนนะฮะ ไว้เจอกันเทคหน้า ขอรับฮะ เทคหน้าอยากให้ลุงแบดไปตะรอนที่ไหน คอมเมนต์กันมา แค่นี้ ไปละ
รักให้เป่งจนหัวใจป่องล่องลอยไปกับความสุขล้นปลี
หนูร้องไม่เป็น <laughs> น่ารักจัง